สวัสดีครับเพื่อนเพียพี่ๆน้องๆ นักเดินทางทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้ผมมีคำถามมาถามทุกคนครับ คุณเป็นเหมือนผมหรือเปล่า ที่ทุกครั้งเวลาเดินทางไปต่างประเทศ พอผ่านด่านตรวจความปลอดภัย ผ่านตม ออกมาได้แล้ว สิ่งแรกที่ทำคืออะไร คือตาเป็นประกาย เข้าสู่โหมดนักรบ แล้วพุ่งตรงไปยังร้านค้าปลอดภาษีที่ส่องแสงวิบวับ อยู่ตรงหน้าทันทีใช่ไหมครับ พอเห็นคำว่า Duty Free หรือ Tax Free ทีไร มันเหมือนได้ยินเสียงสวรรค์กระซิบข้างหูว่า ฟรีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง อะดรีนาลีนในร่างกาย มันพุ่งพล่านขึ้นมาทันที รู้สึกว่าถ้าไม่ได้ซื้ออะไรติดไม้ติดมือกลับไปสักชิ้น คงเหมือนขาดทุนไปเป็นล้าน ไหนจะลิปสติกรุ่น Limited Edition วิสกี้รุ่นใหม่ล่าสุด ช็อกโกแลตในแพ็กเกจสวยหรู พอเหลือบไปเห็นป้ายราคาที่ตัวเลขมันน้อยกว่าในห้างสรรพสินค้ากลางเมือง สมองส่วนนักคำนวณก็เริ่มทำงานทันที โห ถูกกว่าตั้งเยอะแน่ กำไรเห็นเห็น นี่มันรุ่น Exclusive มีขายแค่ที่สนามบินนะ ข้างนอกไม่มีขาย ของฝากให้เพื่อนที่ออฟฟิศกับยาดิจีซื้อที่นี่ทีเดียว จบเลยดีกว่าสะดวกดี ในช่วงเวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงสุดท้ายก่อนขึ้นเครื่อง เราก็จะใช้เวลาทั้งหมดไปกับการช้อปปิ้งอย่างบ้าคลั่งในสวรรค์ แห่งการจับจ่ายใช้สอยแห่งนี้ รูดบัตรเครดิตกันแบบไม่ยั้งมือ จนกระทั่งได้ยินเสียงประกาศเรียกขึ้นเครื่องนั่นแหละ ถึงจะยอมหิ้วถุงใหญ่ถุงน้อยวิ่งไปที่ประตูขึ้น เครื่องอย่างเสียดาย พอกลับถึงบ้าน มองดูกองทัพสินค้าที่ซื้อมา ก็รู้สึกภาคภูมิใจว่าตัวเองนี่ช่างเป็นอัจฉริยะด้านการประหยัดเงินจริงๆ แต่เพื่อนๆครับ วันนี้ผมคงต้องขอสาดน้ำเย็นใส่ทุกคนสักถังใหญ่ๆ ถ้าผมจะบอกว่า ความเชื่อที่ทุกคนยึดมั่นมาตลอดว่า ร้านค้าปลอดภาษีเท่ากับของถูก มันอาจจะเป็นแค่ความเข้าใจผิดอันสวยงามที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างแยบยลล่ะ ครับ ถ้าผมจะบอกว่าที่คุณคิดว่าได้ของถูกเหมือนได้เปล่านั้น จริงๆ แล้วคุณอาจจะจ่ายแพงกว่าการซื้อของในเมือง หรือแม้กระทั่งแพงกว่าการซื้อออนไลน์ด้วยซ้ำไปล่ะครับ จากประสบการณ์การเป็นหัวหน้าทัวร์มากว่า สิบ ปี บินระหว่างประเทศมาแล้ว นับร้อยๆไฟล์ ผมกล้าพูดเลยว่านักเดินทางอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เคยซื้อของแพงในร้านค้าปลอดภาษีที่สนามบินมาแล้ว ทั้งนั้น วันนี้ผมจะขอรับบทเป็น อีกาคาบข้าวร้าย มาตีแผ่ สาม วาดสีบลวงโลก และกับดักทางการตลาดที่เจอบ่อยที่สุดในร้านค้าปลอดภาษี ในสนามบินให้ทุกคนได้รู้กัน คลิปนี้ไม่มีน้ำแน่นอนครับ มีแต่เนื้อเนื้อเน้นๆ ผมจะสอนวิธีดูให้ทะลุปรุโปร่งถึงกับดักเหล่านี้ เพื่อให้ทุกคนเป็นนักชอบที่ฉลาดอย่างแท้จริง ใช้เงินทุกบาท ทุกสตางค์ให้คุ้มค่าที่สุด พอดูคลิปนี้จบ คุณจะเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อร้านค้าปลอดภาษีในสนามบินไปโดยสิ้นเชิง จากลูกไก่ในกำมือ จะกลายร่างเป็นเซียนนักชอบตาเหี่ยว ทันที ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกัน ถ้าคุณคิดว่าเนื้อหาวันนี้น่าจะมีประโยชน์ และอยากได้รับข้อมูลเด็ด ๆ ที่ช่วยประหยัดทั้งเงินและเวลา แถมยังแฉเบื้องลึกของวงการท่องเที่ยวแบบนี้อีก อย่าลืมใช้เวลา สาม วินาที กดปุ่ม subscribe ข้างล่าง แล้วกดกระดิ่ง แจ้งเตือนข้างๆด้วยนะครับ ทุกครั้งที่ผมลงคลิปใหม่ คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับที่จะทำให้การเดินทางของคุณราบรื่นขึ้น โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เรามาเริ่มกันเลยครับ พื้นฐานที่ต้องเข้าใจ ปลอดภาษี คืออะไร ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจคอนเซปต์พื้นฐานที่สุดก่อนว่า ปลอดภาษี หรือ duty free คือการยกเว้นภาษีหลักๆ สอง ประเภทครับ ภาษีศุลกาก Customs Duty เป็นภาษีที่แต่ละประเทศ เรียกเก็บจากสินค้านำเข้า เพื่อปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศ ภาษีมูลค่าเพิ่ม V A T Value Added Tax ในประเทศไทยคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นภาษีที่บวกเข้าไปในราคาสินค้า และบริการที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อเราอยู่ในพื้นที่ควบคุมของสนามบิน หลังจากผ่านตมเข้ามา ในทางทฤษฎี คือเรากำลังจะเดินทางออกนอกประเทศ การซื้อของที่นี่จึงได้รับการยกเว้นภาษีเหล่านี้ ฟังดูดีใช่ไหมครับ ตัดภาษีออกไปตรงๆ ราคาก็ต้องถูกลงสิ นี่แหละครับ คือหัวใจของปัญหา และเป็นที่มาของวาทศิลป์ลวงโลกข้อแรกที่ทรงพลังที่สุด วาทศิลป์ลวงโลกข้อที่ หนึ่ง ปลอดภาษีเท่ากับถูกที่สุดเสมอ ความร้ายกาจของวาทศิลป์ข้อนี้คือ มันไม่เคยถูกพูดออกมาตรงๆจากปากพนักงานขาย แต่ถูกปลูกฝังลงในจิตใต้สำนึกของเรา ผ่านป้าย Duty Free ที่มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง จนเราเห็นคำนี้เมื่อไหร่ ก็จะคิดไปเองทันทีว่าของถูก แต่ความจริงคือ ปลอดภาษี ไม่ได้แปลว่า ถูกที่สุด ผมขอย้ำอีกครั้งนะคะ ปลอดภาษี ไม่ได้แปลว่า ถูกที่สุด ทำไมล่ะ ง่ายมากครับ เพราะปัจจัยที่กำหนดราคาสุดท้ายของสินค้า ไม่ได้มีแค่ภาษี แต่มันคือราคาตั้งต้น ของสินค้าต่างหาก ลองคิดดูสิครับว่า ค่าเช่าพื้นที่ในสนามบินอย่างสุวรรณภูมิ มันจะสูงขนาดไหน นั่นมันทำเลทองฝังเพชรชัดๆ บวกกับค่าจ้างพนักงานที่ต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่าบริหารจัดการคลังสินค้า และโลจิสติกต่างๆ สุดท้ายแล้ว ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้จะไปตกอยู่ที่ใครครับ ก็ผู้บริโภคอย่างเราๆนี่แหละครับ ดังนั้นวิธีการของร้านค้าปลอดภาษีจำนวนมาก คือพวกเขาจะตั้งราคาสินค้าเริ่มต้นให้สูงกว่าราคาขายปลีกในเมืองก่อน จากนั้นค่อยหักหลบ ส่วนที่เป็นภาษีออกไป พอทำแบบนี้มันก็จะเกิดความรู้สึกว่าได้ลดราคาขึ้นมาทันที แต่ราคาสุดท้ายที่ได้ อาจจะถูกกว่าราคารวม VAT ในเมืองแค่นิดหน่อย หรือบางทีก็ไม่ได้ถูกกว่าเลย แถมบางครั้งยังแพงกว่าด้วยซ้ำ ผมขอยกตัวอย่างที่เจอบ่อยที่สุด เครื่องสำอางและสกินแคร์ คุณผู้หญิงหลายคนชอบไปซื้อเซรั่มตัวท็อปหรือครีมแบรนด์หรูที่สนามบิน สมมติว่าเซรั่มขวดหนึ่งที่เคาน์เตอร์ในห้างเซ็นทรัลขายราคา ห้าพัน บาท ราคานี้รวม VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว ซึ่งหมายความว่าราคาของมันก่อนรวม VAT จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ตามหลักการแล้ว ร้าน Duty Free ควรจะขายในราคาประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่ไม่เลยครับ ร้าน Duty Free อาจจะตั้งราคาเริ่มต้นของตัวเองไว้ที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท แล้วบอกคุณว่านี่เป็นราคาปลอดภาษีแล้วนะคะ พอคุณเห็น สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท เทียบกับ ห้าพัน บาท ก็รู้สึกว่า เฮ้ย ถูกลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแน่ แต่สิ่งที่คุณลืมคิดไปมี สอง ปัจจัยสำคัญคือ โปรโมชั่นในห้างสรรพสินค้า ห้างในเมืองบ้านเรามีโปรโมชั่นตลอดทั้งปีครับ ไม่ว่าจะเป็น Mid Year Sale โปร สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง สิบสองจุดหนึ่งสอง ส่วนลดบัตรเครดิต คะแนน The หนึ่ง Card M Card มาแลกเป็นส่วนลดเพิ่มได้อีก คำนวณไปมาแล้ว บางทีราคาอาจจะต่ำกว่า สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทด้วยซ้ำ สงครามราคาบน e-commerce เดี๋ยวนี้การช็อปออนไลน์ มันสะดวกมาก แพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่อย่าง Lazada หรือ Shopee ที่มีร้าน Official Store มาเปิดเอง พวกเขามีต้นทุนการดำเนินงานที่ต่ำกว่า จึงสามารถทำราคาได้ถูกกว่ามาก หลายครั้งราคาที่ขายบนนั้น ต่อให้รวมค่าส่งแล้ว ก็ยังถูกกว่าราคา Duty Free เสียอีก วิธีแก้เกม ง่ายมากครับ แค่ แปด พยางค์ทำการบ้านก่อนซื้อ เทียบราคาทุกครั้ง ล็อกเป้าหมาย ก่อนเดินทาง ต้องรู้ก่อนว่าอยากได้อะไร อย่าคิดแค่ว่า เดี๋ยวไปเดินดูเล่น ๆ มีอะไรถูกก็ค่อยซื้อ เพราะนั่นคือหนทางสู่การเสียเงิน โดยไม่จำเป็น list รายการมาเลย เช่น ลิปสติก วาย เอส แอล เบอร์ สิบสอง วิสกี้ Johnnie Walker Blue Label สืบราคาตลาด เปิดมือถือของคุณ เช็คราคาของเหล่านั้น ในเว็บห้างเซ็นทรัล เว็บ Official Brand และในแอป Lazada หาร Shopee ว่าราคาจริง ๆ หลังหักส่วนลดทุกอย่างแล้ว มันอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วแคปหน้าจอเก็บไว้เลยครับ เทียบราคา จุดขาย พอไปถึงร้าน Duty Free ก็เดินตรงไปที่สินค้าเป้าหมาย และเอารูปที่แคปไว้ขึ้นมาเทียบเลยครับ ชัดเจน ถ้าถูกกว่าเยอะก็จัดเลย แต่ถ้าพอๆกันหรือแพงกว่า ก็แค่ยิ้มแล้วเดินจากไปอย่างสง่างาม จำไว้นะครับ จุดแข็งของ Duty Free คือ รับประกันของแท้และความสะดวก แต่ราคาไม่ใช่จุดแข็งเพียงหนึ่งเดียวของเขาอีกต่อไปแล้ว คุณต้องทำการบ้านด้วยตัวเองเท่านั้น ถึงจะเจาะกรอบภาพลวงตานี้ได้ วาทศิลป์ลวงโลกข้อที่ สอง กับดักเซตเดินทางสุดพิเศษ Travel Exclusive อันนี้คุณต้องเคยเห็นแน่นอน พอเดินเข้าไปในโซนเครื่องสำอางหรือเหล้าจะเห็นกล่องของขวัญที่แพ็คมาอย่างสวยงามอลังการ แล้วมีป้ายเขียนว่า Travel Exclusive หรือ Airport Special Offer ว้าว รุ่น Limited มีขายแค่ที่นี่ที่เดียว ข้างนอกหาไม่ได้นะ ฟังดูน่าดึงดูดใจสุดๆ ไปเลยใช่ไหมครับ เซตพวกนี้มักจะมาในรูปแบบ เครื่องสำอาง กล่องใหญ่ๆ มีเซรั่มขนาดจริง หนึ่ง ขวด แถมด้วยโทนเนอร์ โลชั่น eye cream ขนาดทดลอง หรือเซตลิปสติกไซส์มินิ ห้า ถึง หก แท่งรวมกัน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ วิสกี้ หนึ่ง ขวด แถมแก้วสวยๆ สอง ใบ หรือเหล้าขนาดเล็ก สาม ขวดจากปีที่แตกต่างกัน มารวมเป็น gift set ช็อกโกแลต กล่องใหญ่ยักษ์รวมช็อกโกแลต เป็นสิบสิบรสชาติ ดูเผินๆเหมือนจะคุ้มมากใช่ไหมครับ เหมาะจะซื้อเป็นของขวัญหรือใช้เอง แต่ปีศาจซ่อนอยู่ในรายละเอียดครับ ความแยบยลของวาทศิลป์ข้อนี้ คือมันสร้างความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ จนคุณไม่สามารถเปรียบเทียบราคาได้ เพราะเซตพวกนี้มันเป็นรุ่นพิเศษ เฉพาะสนามบิน คุณไม่มีทางเจอเซตแบบเดียวกันเป๊ะๆในเมืองได้ ดังนั้นรูปราคาที่คุณแคปมาในมือถือก็ไร้ประโยชน์ไปในทันที คุณเทียบไม่ได้ ทำได้แค่ฟังพนักงาน present ว่า เซตนี้คุ้มมากเลยนะคะคุณลูกค้า แค่เซรั่มขวดเดียวก็คุ้มแล้วค่ะ ส่วนขนาดทดลองพวกนี้เหมือนได้แถมไปฟรีๆเลยค่ะ เมื่อคุณไม่มีเกณฑ์ในการเปรียบเทียบ สมองของคุณก็จะถูกครอบงำด้วยความรู้สึกว่ามันคุ้มได้ง่าย ๆ แต่ความจริงคืออะไร ของแถมไม่ได้ฟรีจริง ของแถมขนาดทดลองพวกนั้น ต้นทุนมันต่ำมาก และมูลค่าที่เขาตีให้ก็มักจะสูงเกินจริง และที่สำคัญคือคุณอาจจะไม่ได้ต้องการใช้มันเลยก็ได้ คำนวณราคาต่อหน่วย นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่างเซตลิปสติกไซส์มินิดูเหมือนจะได้ลองหลายสีก็จริง แต่ถ้าคุณลองเอาราคาเต็ม หารด้วยปริมาณ กรัม ทั้งหมดคุณอาจจะช็อกไปเลยว่า ราคาต่อกรัมมันแพงกว่าการซื้อลิปสติกขนาดจริงแท่งเดียว เสียอีก เหล้าแถมแก้ว สุภาษิตไทยบอกว่าของฟรีไม่มีในโลกครับ ต้นทุนของแก้วมันถูกบวกเข้าไปในราคาเหล้าเรียบร้อยแล้ว คุณคิดว่าคุณได้กำไรเป็นแก้ว แต่จริงๆ แล้วคุณแค่ซื้อเหล้าในราคาที่แพงขึ้นเท่านั้นเอง วิธีแก้เกม แยกส่วนประกอบ คำนวณราคาต่อหน่วย คำนวณราคาต่อหน่วย unit price ไม่ว่าแพ็กเกจจะสวยหรูแค่ไหน ตั้งสติแล้วหยิบมือถือกดเครื่องคิดเลขเลยครับ ถ้าเป็นของเหลว ก็คำนวณว่าราคาต่อมิลลิลิตร ml เท่าไหร่ ถ้าเป็นของแข็ง ก็คำนวณว่าราคาต่อกรัมคัมเบอร์เท่าไหร่ แล้วนำไปเทียบกับราคาต่อหน่วยของสินค้าขนาดปกติที่คุณเคยเช็คมา คุณจะพบว่าเซตพิเศษพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกกว่าเลย ประเมินมูลค่าของแถม ถามตัวเองว่า ของแถมพวกนี้ แก้วพวกนี้ กระเป๋าเครื่องสำอางนี่ ฉันต้องการมันจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าไม่ต้องการสำหรับคุณแล้วมูลค่าของมัน คือศูนย์บาทครับ อย่าหลงซื้อของหลักเพียง เพราะของแถมที่คุณไม่ได้ใช้ ระวังการซื้อเพราะแรงกระตุ้นคำว่า limited exclusive ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกระตุ้นความรู้สึกกลัวพลาดของดี FOMO ในตัวคุณบอกตัวเองไว้เลยว่า Airport Exclusive ส่วนใหญ่เป็นแค่กิมมิคทางการตลาด พลาดไปก็ไม่เป็นไร สินค้าที่ดีจริง ๆ คลาสสิกจริง ๆ ในเมืองมีขายตลอด และราคาก็อาจจะดีกว่าด้วย วาทศิลป์ลวงโลกข้อที่ สาม ของฝากท้องถิ่นด่านสุดท้ายราคามหาโหด สถานการณ์นี้คุณต้องเคยเจอแน่ ๆ ตลอดทริปเที่ยวสนุกมาก แต่ดันลืมซื้อของฝากให้เพื่อนที่ทำงานกับญาติพี่น้องที่บ้าน พอมองนาฬิกา แย่แล้วจะถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้ว ทันใดนั้นเอง คุณก็เห็นร้านขายของฝากที่ตั้งอยู่ใกล้ ๆ ประตูขึ้นเครื่อง มะม่วงอบแห้ง แพ็กเกจสวยหรู ทุเรียนทอดกรอบ ดีไซน์แก๋วก๋าย เซ็ตยาดมสมุนไพร น่ารักๆ มันเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ คุณรีบพุ่งเข้าไปหยิบมาสองสามกล่อง รูดบัตร แล้วก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก เพื่อนๆครับ คุณอาจจะเพิ่งเป็นเหยื่ออีกครั้งแล้วครับ ร้านขายของฝากท้องถิ่นในสนามบิน คือตัวอย่างชั้นเซียนของการใช้ ความไม่สมมาตรของข้อมูล และแรงกดดันด้านเวลา มาหาประโยชน์ เขารู้จุดอ่อนของคุณดี คุณไม่มีเวลาแล้ว คุณกำลังจะขึ้นเครื่อง ไม่มีทางวิ่งกลับเข้าไปซื้อในเมืองได้อีกแล้ว คุณไม่มีทางเลือก ในรัศมีไม่กี่ร้อยเมตรนี้ มีแค่ร้านนี้ร้านเดียวที่ขายของพวกนี้ คุณไม่มีข้อมูล คุณอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าของฝากพวกนี้ ราคาปกติในเมืองมันเท่าไหร่ ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถตั้งราคาแบบโกง ได้อย่างสบายใจ อาจจะแพงกว่า สอง เท่า สาม เท่าหรือมากกว่านั้น มะม่วงอบแห้งที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตบิ๊กซีหรือกอร์เมตมาร์เก็ตราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พอมาอยู่ในสนามบิน เปลี่ยนแพ็กเกจให้ดูพรีเมียมนิดหน่อย อาจจะขายในราคา สี่ร้อย บาท คุณอาจจะรู้สึกว่ามันแพง แต่ด้วยความคิดที่ว่าดีกว่าไม่มีอะไรกลับไปฝากเลย คุณก็จะยอมจ่ายอยู่ดี วิธีแก้เกม ง่ายที่สุดใน สาม โลกครับ ซื้อในเมือง ล่วงหน้า วางแผนการซื้อของฝากไว้ในทริป ตอนที่คุณวางแผนเที่ยว ให้จัดสรรเวลาสำหรับการซื้อของฝากเป็นหนึ่งในกิจกรรมเลยครับ ไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่น ตลาด หรือร้านเจ้าดังในย่านนั้นๆ นอกจากจะได้ของในราคาที่สมเหตุสมผลแล้ว มันยังเป็นประสบการณ์ท่องเที่ยวที่สนุกอีกด้วย เชื่อคนท้องถิ่น คนไทยไม่ไปซื้อของฝากที่สนามบินหรอกครับ ลองถามพนักงานโรงแรม หรือคนที่คุณเจอระหว่างทางดูว่า ถ้าจะซื้อ เชื่อของฝากอร่อยร่อย ราคาดีๆ ต้องไปที่ไหน คำตอบที่ได้จะพาคุณไปยังแหล่งที่ดีที่สุดเสมอ ให้สนามบินเป็นแค่แผนสำรอง คิดซะว่าร้านค้าในสนามบิน คือปราการด่านสุดท้าย ในกรณีที่คุณลืมซื้อจริง ๆ เท่านั้น และต้องทำใจยอมรับไว้เลยว่า คุณจะต้องจ่ายแพงกว่าปกติมาก อย่าผัดวันประกันพรุ่งเรื่องการซื้อ ของฝากไป จนถึงวันกลับเด็ดขาด สรุปแล้วที่สนามบินมีอะไรน่าซื้อบ้าง พูดมาทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าร้านค้าปลอดภาษีในสนามบินไม่มีอะไรดีเลยนะครับ ของบางอย่างซื้อที่สนามบินก็ยังได้เปรียบอยู่ โดยเฉพาะสินค้าประเภทที่ภาษีสูงเป็นพิเศษ เช่นบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพราะสินค้ากลุ่มนี้โดนภาษีสรรพสามิตหนักมากในประเทศ การซื้อในร้านปลอดภาษีจึงมักจะมีราคาที่ถูกกว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็ยังมีข้อแม้อยู่ดีว่า คุณต้องรู้ราคาในเมืองของมันอย่างแม่นยำ โดยเฉพาะวิสกี้หรือไวน์ราคาแพงๆ ถ้าคุณเป็นเซียนทางด้านนี้ สนามบินอาจจะเป็นขุมทรัพย์ให้คุณได้ แต่ถ้าแค่ซื้อสุ่มๆ ก็ยังมีโอกาสซื้อแพงได้อยู่ดี Bonus Tips เพิ่มเติม ระวังอัตราแลกเปลี่ยน ดี ซี ซี ตอนจ่ายเงิน พนักงานอาจจะถามว่าจะจ่ายเป็นเงินบาท หรือสกุลเงินของบัตรเครดิตคุณดีคะ ให้เลือกจ่ายเป็นสกุลเงินท้องถิ่นเงินบาท เสมอ เพราะการแปลงสกุลเงิน จุดขาย ดี ซี ซี rate จะแย่มาก ส่วนต่างที่คุณเสียไปอาจจะมากกว่าภาษีที่คุณประหยัดได้เสียอีก ใช้บริการสั่งซื้อออนไลน์ล่วงหน้า เดี๋ยวนี้ King Power มีบริการสั่งของออนไลน์ล่วงหน้า แล้วไปรับของที่สนามบินได้ นี่คือสวรรค์ของนักช็อปเลยครับ คุณสามารถนั่งเทียบราคาที่บ้านได้อย่างสบายใจ ถ้าเจอว่าถูกกว่าก็กดสั่ง แล้วไปรับของที่เคาน์เตอร์ได้เลย ประหยัดทั้งเงินและเวลา อย่าหลงกลโปรโมชั่น ซื้อเยอะ ชิ้นที่ สอง ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซื้อ สาม แถม หนึ่ง โปรพวกนี้ถูกออกแบบมาเพื่อล่อให้คุณซื้อของในปริมาณ ที่เกินความจำเป็น สุดท้ายแล้วคุณอาจจะจ่ายเงินเยอะขึ้น เพื่อที่จะประหยัดก็เป็นได้ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนจำประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจครับ หัวใจของร้านค้าปลอดภาษีในสนามบินคือ ความสะดวกสบาย ไม่ใช่ ความประหยัด มันคือแหล่งช้อปปิ้งแบบ one stop service สำหรับนักเดินทางที่กำลังจะออกจากประเทศ เราควรใช้มันเป็นที่สำหรับเก็บตก สิ่งที่ขาดเหลือ ไม่ใช่สวรรค์แห่งการชอบของถูก พกสติไปให้เต็มกระเป๋า และเตรียมข้อมูลไปให้พร้อม แล้วคุณจะสนุกกับการช้อปปิ้งปลอดภาษีได้อย่างแท้จริง โดยไม่ต้องตกเป็นเหยื่อทางการตลาดอีกต่อไป เอาล่ะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์ให้ฟังประมาณนี้ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับการเดินทางครั้งต่อไปของทุกคนนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ เคยซื้อของอะไรในสนามบินแล้วรู้สึกว่าพลาดที่สุดบ้าง หรือมีของชิ้นไหนที่เคยซื้อมาแล้วรู้สึกว่าคุ้มสุดๆบ้างไหมครับ มาแชร์เรื่องราวและประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งกันและกันเพื่อเป็นนักเดินทางที่ฉลาดขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ไปให้เพื่อนๆที่รักการเดินทาง และชอบช้อปปิ้งที่สนามบินเหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย